ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Stellar Blade ในตอนเริ่มเกมเราจะยังไม่รู้เบื้องหลังของสิ่งที่เกิดขึ้นมากนัก นอกจากเดิมทีโลกนี้เคยเป็นของมนุษย์ แต่อยู่ๆสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเนติบาก็ปรากฏตัวและทำสงครามกับมนุษย์ สงครามนี้ถูกเรียกว่าสงครามสุดท้าย ซึ่งมนุษย์เป็นฝ่ายแพ้ ทำให้มนุษย์ที่เหลือรอดต้องหนีไปอยู่ในโคโลนีบนอวกาศ ภายใต้การปกครองของมาเธอร์สเฟียร์ แต่มนุษย์ก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะชิงโลกคืน และมีการส่งเหล่าทหารหญิงที่เรียกว่าหน่วยพลร่มลงมาต่อสู้กับพวกเนติบาอยู่เรื่อยๆเหตุการณ์ในเกมนี้จะพูดถึงการส่งพลร่มหน่วยที่เจ็ดเข้าสงคราม แต่ pod ของพลร่มถูกเนติบาโจมตีจากภาคพื้นอย่างหนัก รวมถึง pod ของอีฟที่เป็นตัวเอกของเกมด้วย ทำให้เธอไม่สามารถเปิดประตูจากด้านไหนได้ แต่ก็ได้ทาคีที่เป็นทั้งอาจารย์ เพื่อนสนิทและหัวหน้าทีมช่วยเปิดให้จากด้านนอก ทั้งคู่เลยมุ่งหน้าฝ่าสนามรบ และช่วยกันสู้จนเอาชนะเนติบาที่แข็งแกร่งกว่าตัวทั่วไปมาได้ แต่พวกเธอก็ถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว โดยอัลฟาเนติบาไม่ทราบชนิดอีฟได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ก่อนหน้า ทำให้ทาคีต้องสู้ตามลำพัง แต่อัลฟาเนติบากลับเล็งโจมตีอีฟ ทำให้ทาคีต้องเข้ามาขวางจนแขนขาดไปข้างหนึ่ง และถูกแทงทะลุลำตัว ส่วนอีฟก็ได้ชายแปลกหน้าชื่ออดัมพาหนีออกมา และช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้ จากนั้นภาพจะตัดมาที่ทั้งสองคนตกลงร่วมมือกัน เป้าหมายของอีฟและพลร่มทุกคนคือการกำจัดเอลเดอร์เนติบาที่เป็นผู้นำของเนติบาทั้งหมดแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นเธอจะต้องตามหา Alpha Core ซึ่งก็คือแกนของอัลฟาเนติบามาใช้เป็นกุญแจเข้าไปใน Nest ที่เป็นรังของเอลเดอร์เนติบา ส่วนเป้าหมายของอดัมคือการตามหาแท่งพลังงาน Hypercell อดัมเลยขับยาน Data Pod ของเขาพาอีฟมาที่ซากเมืองเอโดสเซเว่นที่มีทั้งสองอย่าง ซึ่งในขณะที่อีฟจะต้องฝ่าพวกเนติบาเข้าไปในเมือง อดัมก็จะควบคุมโดรนจากยานและคอยนำทางให้เธอด้วย เมื่อเข้ามาถึงด้านในหอเก็บข้อมูล เราจะได้รู้ว่าเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากปัญหาภาวะโลกร้อน มาเธอร์สเฟียร์เลยคิดค้นการใช้ body cell แทนที่หัวใจ ทำให้มนุษย์ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมเพื่อให้รอดจากสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปได้ ขณะที่มนุษย์สามารถทนต่อความดันก้นมหาสมุทรหรืออยู่ในอวกาศได้โดยไม่ต้องสวมชุดป้องกัน มาเธอร์สเฟียร์จึงกลายเป็นเครื่องหมายความหวังของมนุษยชาตินั่นเองจากนั้นอดัมจะนำทางอีฟไปหาอัลฟาเนติบาต่อ ทำให้อีฟได้ Alpha Core กลับมา และเจอ pod ของพลร่มอีกคนหนึ่งที่ประตูไม่ทำงาน พวกเธอจึงได้เจอกับลิลี่ วิศวกรหน่วยพลร่มที่ห้า ซึ่งเธอจะเข้ามาทำหน้าที่คอยอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆให้กับอีฟ ถึงแม้เป้าหมายของทั้งอีฟและอดัมจะสำเร็จไปแล้ว แต่อีฟก็ยังไม่รู้ว่าอดัมคิดจะทำอะไรกับ Hypercell ที่มีพลังมหาศาลขนาดนี้ อดัมเลยพาอีฟกับลิลี่มาที่ไซออน เมืองแห่งสุดท้ายของมนุษยชาติซึ่งพวกเธอไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าบนโลกยังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ด้วย แต่พอเข้ามาในเมือง อีฟก็พบว่าที่นี่แทบไม่มีใครอยู่เลย จนแทบจะเป็นเมืองร้าง อดัมพาทั้งคู่มาหาออคันที่เป็นเหมือนทั้งผู้นำและศาสดาของเมืองนี้ เขาอาศัยอยู่ในโถงรับแขกที่ความทรงจำของคนที่ไม่สามารถกลับไปหา Mother Sphere ถูกเก็บเอาไว้ แต่ออคันก็บอกอีฟว่า Alpha Core ไม่สามารถใช้เปิดประตูของเนสได้ และต้องใช้ Master Core ที่เกิดจากการรวบรวม Alpha Core สี่ชิ้นเข้าด้วยกันต่างหาก จากนั้นอดัมจะพาทุกคนมาห้อง hyperdrive เพื่อติดตั้ง hypercell และมอบพลังงานให้กับเมืองไซออน ที่ผนังของห้องนี้เต็มไปด้วยหลอดที่มีร่างมนุษย์อยู่ข้างใน ซึ่งอดัมอธิบายว่าคนพวกนี้อยู่ในสภาพจำศีลเพราะมีพลังงานไม่พอทำให้ยิ่งอดัมได้ hypercell กลับมา ผู้คนในหลอด Cradle ก็จะยิ่งตื่นขึ้น และเมืองก็จะมีชีวิตชีวามากขึ้นด้วยนั่นเอง แต่เราก็จะพบว่าไม่ใช่ทุกคนที่ชอบทีมพลร่ม หรือที่พวกเขาเรียกว่าแองเจิลเพราะในขณะที่แองเจิลไม่เคยรู้เลยว่าบนโลกยังมีมนุษย์หลงเหลืออยู่ ผู้คนที่นี่ก็รู้สึกว่าพวกเขาถูก Mother Sphere ทอดทิ้ง แต่คนที่ชอบและมองว่าแองเจิลคือความหวังก็มีไม่น้อยเหมือนกัน แต่ลำพังด้วยความสามารถของอดัมเพียงคนเดียวไม่เพียงพอที่เขาจะนำ hypercell กลับมาได้ อดัมเลยขอให้อีฟช่วยเขาในภารกิจนี้ด้วยทำให้การร่วมมือกันระหว่างอีฟกับอดัมในการตามหา Alpha Core เพื่อกำจัด Elder เนติบาและการตามหา hypercell อีก สาม ชิ้น เพื่อปลุกผู้คนทั้งหมดยังคงดำเนินต่อไป จากนั้นกลุ่มของอีฟจะกลับมาหาออคัน เขาบอกว่าหากมีพลังงานมากกว่านี้ เขาก็จะสามารถเข้าถึงข้อมูลในพื้นที่ที่กว้างขึ้น และช่วยเธอตามหาอัลฟาเนติบาได้ทำให้อีฟเป็นฝ่ายต้องช่วยอดัมตามหา hypercell เพิ่มก่อน และก่อนจะออกเดินทางกัน ลิลลี่ยังปรับแต่งโดรนของอดัมให้มันสามารถกลายเป็นปืนทำให้อีฟสามารถโจมตีระยะไกลได้อีกด้วย เป้าหมายของอีฟในครั้งนี้คือการเข้าไปในอัลเทสเลอร์วัวในดินแดนรกร้างเพื่อนำ hypercell ที่อยู่ด้านในออกมา แต่ที่หน้าทางเข้าจะมีองครักษ์หญิงเฝ้าอยู่ และมีเพียงคนที่ผ่านการทดสอบเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ เพราะข้างในนั้นเต็มไปด้วยเนติบาทำให้ไม่มีใครเคยรอดชีวิตกลับออกมา อีฟเลยจำเป็นต้องต่อสู้กับเธอ ซึ่งข้างในนี้กระแสแม่เหล็กก็ทำให้อีฟไม่สามารถใช้ดาบของเธอได้ทำให้เธอต้องใช้อาวุธปืนเท่านั้น ระหว่างทางเราจะได้เห็นว่าที่นี่คือห้องวิจัยใต้ดินที่มีเนติบาอยู่ในหลอดแคปซูลเต็มไปหมด นอกจากนี้อีฟยังสังเกตเห็นด้วยว่าเนติบาที่อยู่ข้างล่างนี้แตกต่างจากเนติบาที่เธอเจอบนพื้นผิว และพวกมันยังมีลักษณะคล้ายมนุษย์อีกด้วย ที่ด้านในสุดอีฟจะต้องสู้กับเมลสตอมที่เป็นเนติบาขนาดใหญ่เพราะมันทับจุดที่ hypercell อยู่พอดี และเจอเลกาซี่ซึ่งก็คืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลที่หน่วยพลร่มใช้กันเพื่อฝากข้อมูลให้กับพลร่มหน่วยต่อไปที่ผ่านมา คนที่บันทึกข้อมูลนี้เอาไว้คือเรเวนพลร่มหน่วยสองซึ่งหลังจากลงมาได้สามวัน หน่วยของเธอก็เหลือกันอยู่แค่สามคนเท่านั้น เรเวนพบว่าอาคารนี้คือห้องทดลองที่ใช้ศึกษาเนติบา แต่พวกเธอก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรมากนัก เพราะที่นี่ถูกปนเปื้อนรุนแรงมาก และเรเวนยังค้นพบข้อมูลที่น่าตกใจ เพราะมันขัดแย้งกับข้อมูลเดิมที่พวกเธอรู้มา นั่นคือก่อนหน้าสงครามสุดท้ายเคยมีอีกสงครามหนึ่งที่มนุษย์ต่อสู้กับแอนโดรเอดอส ซึ่งก็คือหุ่นยนต์แอนดรอยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง และมนุษย์ก็เป็นฝ่ายแพ้เช่นกันทำให้มนุษย์ที่รอดจากสงครามครั้งนั้นต้องหนีไปซ่อนตัวอยู่ใต้ดินเพื่อหนีการตามล่า แต่ในช่วงเวลาที่มนุษย์กำลังสิ้นหวัง เนติบาก็ปรากฏตัวแล้วชนะพวกแอนดรอยได้สำเร็จ ซึ่งมนุษย์ที่เหลือรอดก็ใช้จังหวะนั้นหนีขึ้นโคโลนีไป เรเวนเลยจะสืบต่อว่าพวกเนติบามีต้นกำเนิดมาจากไหนกันแน่ และหวังว่าการสืบครั้งนี้จะทำให้เธอเข้าใกล้เอลเดอร์เนติบามากขึ้น หลังจากเอา Hypercell มาเพิ่มพลังให้กับไซออนแล้ว ออคันก็พบว่ามีอัลฟาเนติบาตัวหนึ่งอยู่ใต้ศูนย์กลางเมืองเมทริกอีเลฟเว่นซึ่งเป็นสถานีรถไฟใต้ดินกับโรงบำบัดน้ำเสีย อย่างที่เคยบอกว่าหลังจากแพ้สงครามมนุษย์ก็หนีลงใต้ดินทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยร่องรอยของมนุษย์ที่เคยซ่อนตัวอยู่ ซึ่งแม้แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิต พวกเขาก็ยังหวังว่ามาเธอร์สเฟียจะมาช่วยตามที่เคยสัญญาเอาไว้ และพวกเธอยังเจอ Legacy อีกชิ้นหนึ่งด้วย แต่ครั้งนี้อีฟจะยังไม่ได้เปิดดูทันทีเพราะอยากจัดการเรื่องอัลฟาเนติบาให้เรียบร้อยซะก่อน แต่เมื่อเข้ามาถึงด้านในสุดอีฟก็พบว่าอัลฟาเนติบาที่อยู่ที่นี่ก็คือทาคีที่ถูกปนเปื้อนจนควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วนั่นเอง หลังจากดึง Alpha Core ออกมาได้ ทาคีก็จะได้สติกลับมา และขอให้อีฟช่วยเอา memory stick ของเธอกลับไปส่งให้มาเธอร์สเฟียด้วย เพื่อที่ความทรงจำของเธอจะได้กลับไปอยู่ในอวกาศอีกครั้ง การจะเปลี่ยนร่างของทาคีให้เป็นอัลฟาเนติบาได้ หากมองเผินๆแล้วก็น่าจะเป็นฝีมือของเอลเดอร์เนติบา แต่เมื่อได้สัมผัสกับ memory stick ฮอคันกลับรู้สึกถึงเนติบาที่มีปีกสีดำกับความเกลียดชังที่เขาหาต้นตอไม่เจอ ซึ่งมันก็คืออัลฟาเนติบาไม่ทราบชนิดที่ปรากฏตัวในตอนแรกทำให้มีประเด็นเพิ่มขึ้นมาอีกว่าทำไมเจ้าเนติบาตัวนี้ถึงได้มีความเกลียดชังที่โดดเด่นมากกว่าตัวอื่นๆ แต่การจะตามหามันฮอคันจำเป็นต้องมีพลังงานมากกว่านี้ทำให้อีฟต้องช่วยอดัมตามหา Hypercell อีกครั้ง นอกจากนี้ลิลลี่ยังใช้ memory ของทาคีมาเพิ่มความสามารถใหม่ให้กับอีฟทำให้เธอสามารถแปลงร่างเป็นทาคีในช่วงเวลาสั้นๆได้อีกด้วย แต่ก่อนจะเดินทางกันต่อพวกเธอจะคิดขึ้นมาได้ว่ามี Legacy ที่ยังไม่ได้เปิดดู ในบันทึกนี้หลังจากผ่านมา ห้าสิบสอง วัน หน่วยที่สองจะเหลือแค่เรเวนเป็นผู้รอดชีวิตคนเดียว แต่เธอก็ได้พบความจริงที่น่าผิดหวัง คือมาเธอร์สเฟียที่ปัจจุบันมนุษย์กำลังบูชาดั่งเทพเจ้า จริงๆแล้วเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่วิศวกรชื่อราฟาเอลมาร์คสร้างขึ้นมา ถึงแม้มาเธอร์สเฟียจะนำความเจริญมาสู่โลกได้จริงๆ แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งเธอก็ได้เห็นข้อจำกัดของมนุษย์ และศักยภาพของแอนโดรเอดอส เธอจึงตัดสินใจที่จะทำลายเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้หมด กลายเป็นสงครามระหว่างมนุษย์กับแอนดรอยที่เกิดขึ้นก่อนการปรากฏตัวของเนติบา ข้อมูลนี้ทำให้อีฟสับสนว่าทำไมมาเธอร์สเฟียถึงต้องอยากทำลายพวกเธอด้วย ขณะที่ลิลลี่ไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เพราะเธอเป็นคนที่ศรัทธาในมาเธอร์สเฟียมาก ยังไงก็ตามอีฟสรุปว่านี่เป็นเพียงข้อมูลข้างเดียวที่พวกเธอได้จากเรเว่นเท่านั้น จึงยังสรุปไม่ได้ว่าเป็นความจริงมากหรือน้อยแค่ไหน และต้องสืบกันต่อไป เป้าหมายต่อไปของอีฟคือการเข้าไปในอบิสเลอมัวที่อยู่ในทะเลทรายเพื่อเอา Hypercell ออกมา ซึ่งก็เหมือนเดิมคือเธอต้องพิสูจน์ตัวเองกับองครักษ์หญิงซะก่อน ที่ห้องในสุดหลังจากเอาชนะเมลสตอมและได้ Hypercell มาแล้วอีฟจะเจอ Legacy อีกชิ้น หลังจากเรเว่นลงมาบนโลกได้ เจ็ดสิบแปด วัน เธอค้นพบว่าหลังจากที่มาเธอร์สเฟียชนะสงครามกับมนุษย์ โลกก็กลายเป็นที่อยู่อาศัยของเอนโดรเอดอสที่ประกาศว่าตัวเองคือมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ที่มาเธอร์สเฟียสร้างขึ้นมา ส่วนมนุษย์จริงๆก็หนีลงไปอยู่ในอาคารใต้ดิน ซึ่งก็มีบางกลุ่มที่นำโดยราฟาเอลมาร์คที่รอโอกาสตอบโต้อยู่ ในช่วงเวลานั้นมนุษย์พยายามวิวัฒนาการตัวเองให้แข็งแกร่งพอจะสู้กับแอนดรอยได้ ผลของวิศวพันธุกรรมทำให้เกิดการวิวัฒนาการอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนให้มนุษย์กลายเป็นเนติบาและกลับมาทำสงครามกับแอนดรอยอีกครั้ง เนติบาที่เราฆ่าๆกันอยู่จึงเคยเป็นมนุษย์มาก่อน และห้องวิจัยด้านล่างที่เข้าใจว่ามีไว้ศึกษาเนติบา จริงๆแล้วมันคือสถานที่สร้างเนติบายุคก่อนสงครามต่างหาก ส่วนมนุษย์ที่เราได้เห็นกันในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นอีฟ ลิลี่ หรือชาวเมืองไซออนก็ไม่ใช่มนุษย์จริงๆ แต่เป็น แอนโดรเอดอส ที่มาเธอร์สเฟียร์สร้างขึ้นมา และเข้าใจว่าตัวเองเป็นมนุษย์มาตลอด เพราะพวกเธอเคลมว่าตัวเองเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่กันมานานมากแล้วคำว่ามนุษย์ที่ใช้กันในเกมนี้จึงไม่ได้หมายถึงมนุษย์จริงๆ แต่เป็น Android ที่หน้าตาเหมือนมนุษย์ เพราะพวกเธอเข้าใจว่าตัวเองเป็นมนุษย์มาตลอด สิ่งที่พวกเธอกำลังทำกันอยู่จึงไม่ใช่การทวงคืนโลกให้มนุษย์ แต่เป็นการทวงคืนโลกให้ Android ต่างหาก ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงไม่มีใครตกใจกับการเห็นหลายๆคนมีอวัยวะสำคัญเป็นเครื่องจักรเลย เพราะพวกเธอเข้าใจว่านี่เป็นเรื่องปกติของมนุษย์มาตั้งแต่แรกนั่นเอง ที่น่ากังวลที่สุดคือศรัทธาที่ผู้คนมากมายมีต่อมาเธอร์สเฟียร์ เพราะความเข้าใจผิดทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นความตั้งใจที่มาเธอร์สเฟียร์กูเรื่องโกหกพวกนี้ขึ้นมาเพื่อปกปิดการหักหลังมนุษย์ของตัวเอง ยังไงก็ตามนี่ก็ยังเป็นการรับข้อมูลจากเรเวนฝ่ายเดียวเหมือนเดิม เมื่อกลับมาถึงไซออน อีฟจึงถามความจริงเบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ซึ่งออคันยืนยันว่าข้อมูลใน Legacy ทั้งหมดเป็นความจริง ผู้คนทั้งหมดที่เราเห็นว่าดูเหมือนมนุษย์จึงเป็น Android ส่วนศัตรูของพวกเธอก็คือมนุษย์จริงๆที่กลายเป็นเนติบาไปแล้ว ถึงอย่างนั้นอีฟก็ยังจะทำภารกิจต่อ และจุดต่อไปที่ออคันพบว่ามีอัลฟาเนติบาอยู่ก็คือลิฟต์วงโคจรที่เป็นทางเชื่อมพาขึ้นไปอวกาศ แต่หากระหว่างนี้เราเก็บ quest ของลิลลี่จนเต็มแล้ว ลิลลี่จะขอให้อีฟไปที่เอโดสไนก่อน เพราะที่นั่นเป็นที่ทำงานที่ลิลลี่มักไปซ่อนตัว และเธอต้องไปเอาของบางอย่างออกมา ทำให้อีฟต้องฝ่าฝูงเนติบารอบๆเข้าไป ซึ่งพวกมันก็คือพวกที่เป็นปืนใหญ่ยิงยานของโคโลนีในช่วงต้นเกม หลังจากจัดการพวกปืนใหญ่จนหมด ยานเตตราพอดก็จะสามารถเข้ามาในพื้นที่นี้ได้ ที่ทำงานของลิลลี่เป็นเรือนกระจกที่ยังคงมีพืชพันธุ์และนก ซึ่งนี่น่าจะเป็นสถานที่ที่ดูเป็นโลกที่สุดแล้วในภาคนี้ และสิ่งที่ลิลลี่ตั้งใจมาหาก็คือร่างของอีเบลิส เพื่อนสนิทของลิลลี่ และแฮกเกอร์ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของโคโลนี แต่เพราะ body cell ของเธอเสียหายทำให้เธอกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไปแล้ว ลิลลี่จึงมาเพื่อเอา memory stick ของเธอที่มีข้อมูลการเจาะอัลกอริทึมกับความทรงจำของอีเบลิสบันทึกเอาไว้ จากนั้นทุกคนจะขึ้นเตตราพอดเพื่อเดินทางไปลิฟต์วงโคจรกันต่อ แต่ระหว่างเดินทางอดัมก็ได้รับข้อมูลบางอย่างและบอกว่าเขาจำเป็นต้องรีบกลับไซออน ลิลลี่เลยจะทำหน้าที่บนยานเตตราพอดแทน และช่วยอีฟทำภารกิจกันต่อ ส่วนอดัมก็จะขี่ hoverbike กลับไซออนไป พวกเธอมาถึงลาฟาเอลสเปซเซ็นเตอร์ได้สำเร็จ และต้องเผชิญหน้ากับเนติบาที่หลอมรวมเข้ากับเครื่องจักรต่างๆตลอดเส้นทาง จนขึ้นลิฟต์มาถึงสถานีอวกาศด้านบน และได้สู้กับเดโมครอเลอร์แต่ในตอนที่อีฟเอาชนะมันได้ เธอก็พบว่าเดโมครอเลอร์ไม่ใช่อัลฟาเนติบาที่เธอกำลังตามหา เพราะมันไม่มี Alpha Core ตอนนั้นเองอยู่ๆอีฟก็ถูกมือขนาดยักษ์จับโยนออกมาจากสถานีอวกาศ และพบว่าอัลฟาเนติบาตัวจริง คือเนติบาขนาดยักษ์ที่กลืนทั้งสถานีเข้าไปแล้วต่างหาก ซึ่งลิลลี่เชื่อว่าเป็นเพราะเจ้าตัวนี้คอยบล็อกสัญญาณทำให้พลร่มบนโลกไม่สามารถสื่อสารกับโคโลนีได้ อีฟจึงตัดสินใจใช้โดรนยิงพลังจาก body core ของตัวเองเพื่อทำลายมัน แต่ถึงจะทำลายมันได้อีฟก็ไม่ได้ Alpha Core ของมันมาและร่วงลงมาในชั้นบรรยากาศของโลกเมื่อเห็นว่าครั้งนี้คงไม่รอดแน่ๆอีฟก็ขอโทษทาคีที่เธอนำ memory ของทาคีกลับไปส่งให้มาเธอร์สเฟียร์ไม่สำเร็จและปล่อยให้ Memory Stick ลอยออกไปในอวกาศแต่เพราะอัลฟาเนติบาที่คอยบล็อกสัญญาณอยู่ถูกกำจัดไปแล้วทำให้ลิลลี่สามารถขอความช่วยเหลือกลับไปที่โคโลนีและได้หุ่น Exosuit มาช่วยอีฟเอาไว้ การต่อสู้ที่สถานีอวกาศกินเวลาค่อนข้างนานแต่จนถึงตอนนี้พวกเธอกลับยังไม่ได้ข่าวจากอดัมเลยทั้งคู่เลยตัดสินใจบินกลับไซออนและพบว่าเมืองกำลังถูกทำลายอีฟเลยรีบตรงไปหาออคัน ในตอนที่เธอมาถึงหมาได้แพ้ให้กับเนติบาไม่ทราบชนิดไปแล้วแต่เนติบาตัวนี้กลับพูดภาษามนุษย์ได้และแสดงออกถึงความไม่พอใจที่เอลเดอร์เนติบาเลือกอีฟแทนที่จะเป็นเธอทั้งที่เธอพิสูจน์ตัวเองมามากขนาดนี้แล้วหลังจากชนะอีฟก็ดึง Alpha Core ของเนติบาไม่ทราบชนิดออกมาได้สำเร็จเป็นแกนที่สามแต่กลับมีร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่อยๆคลานออกมาและผู้หญิงคนนั้นก็คือเรเวนก่อนที่เธอจะหนีไป จากนั้นที่ห้อง hyperdrive อีฟจะเจออาคารที่ตัวขาดครึ่งแต่ยังไม่ตายและได้เห็นว่าเขามีอวัยวะส่วนหนึ่งเป็นเนติบาออคันจึงสารภาพว่าจริงๆแล้วเขาคือเอนโดรเอดอสคนแรกที่รวมร่างกับเนติบาและเป็นอัลฟาเนติบาด้วยในอดีตเขาฆ่าคนไปมากมายแต่หลังจากฝ่ายโคโลนีแพ้เขาก็ถูกทิ้งไว้บนโลกและได้มนุษย์ช่วยเอาไว้ทำให้ออคันมีเป้าหมายใหม่หลังจากที่เขาผนึกพลังของอัลฟาได้ออคันก็รวบรวมผู้รอดชีวิตและสร้างไซออนขึ้นมาเพราะอยากชดใช้สิ่งที่ทำลงไปในอดีตด้วยการสร้างที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยให้กับมนุษย์ออคันจึงยอมมอบ Alpha Core ของตัวเองเพื่อให้อีฟมี core ครบสี่ชิ้นและสร้าง Master Core ขึ้นมาได้เพื่อที่เธอจะได้ไปกำจัดเอลเดอร์เนติบาที่เป็นภัยต่อผู้คนที่เหลือรอดซะ หลังจบเรื่องวุ่นวายอีฟจะได้เจอกับชาวไซออนทั้งหมดซึ่งพวกเขายังไม่ยอมแพ้และจะสร้างไซออนขึ้นมาใหม่ด้วยกันแต่ในคนกลุ่มนี้กลับไม่มีอดัมอยู่ด้วยพวกเธอจึงออกเดินทางตามพิกัดของโฮเวอร์ไบซึ่งในครั้งนี้ลิลลี่จะสวม Exosuit มากับอีฟเพราะเธออยากสู้ด้วยและเจอ Legacy ชิ้นสุดท้ายในวันที่หนึ่งร้อยเก้าเรเวนพบว่าในสงครามมาเธอร์สเฟียร์ได้ฆ่าล้างบางมนุษย์ส่วนมนุษย์ที่เหลือรอดก็วิวัฒนาการกลายเป็นเนติบาและบุกเข้ามาถึงโคโลนีได้เพื่อป้องกันไม่ให้โคโลนีถูกปนเปื้อนมาเธอร์สเฟียร์จึงตัดสินใจทำลายแหวนวงโคจรและโมดูลอวกาศอีกสามสิบอันส่วนแหวนวงโคจรส่วนที่เหลือก็ตกลงสู่โลกกลายเป็นภัยพิบัติที่ทำให้โลกมีสภาพเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบันจึงบอกได้ว่าเป็นตัวมาเธอร์สเฟียร์ที่ทุกคนบูชาอยู่นี่แหละที่เป็นผู้ทำลายโลกในสงครามทั้งสองครั้งและเหล่าพลร่มก็เป็นแค่ตัวเบี้ยบนกระดานหมากรุกที่บิดเบี้ยวเท่านั้น ถึงแม้เรเวนจะพูดเอาไว้แบบนั้นแต่ลิลลี่ก็ยังไม่ยอมเชื่อเพราะเธอถูกฝังหัวมาตลอดว่าเนติบาคือคนที่ทำให้โลกอยู่ในสภาพนี้ขณะที่อีฟได้แต่นิ่งเงียบไม่สามารถตอบเห็นด้วยหรือปฏิเสธเรื่องนี้ได้ จากนั้นเมื่อมาถึงด้านหน้าของเนสอีฟก็ได้เจอกับเรเวนอีกครั้งเธอบอกว่าทุกอย่างที่เธอทำรวมถึงการทิ้ง Legacy เอาไว้เป็นแค่เครื่องมือเพื่อพาเธอมาหาเอลเดอร์เนติบา ในเรื่องทั้งหมดนี้มาเธอร์สเฟียร์เป็นแค่จอมหลอกลวงและเป็น Elder เนติบาต่างหากที่กำลังพูดความจริงถึงอย่างนั้นเรเวนก็มีความคลั่งในตัว Elder เนติบามากทำให้เธอยอมรับไม่ได้ที่อีฟเป็นผู้ถูกเลือกแทนที่จะเป็นเธอเรเวนจึงพยายามฆ่าอีฟมาตลอดด้านอีฟเองก็มองว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างเธอกับเรเวนเหมือนกันเธอเลยบอกให้ลิลลี่ไม่ต้องเข้ามาช่วยในการต่อสู้ครั้งนี้ซึ่งการต่อสู้นี้ก็จบลงที่อีฟตัดแขนทั้งสองข้างของเรเวนรวมถึงทำลายระบบประสาททำให้เธอไม่สามารถสู้ต่อได้และใช้ Master Core เปิดประตูเข้าไปใน Nest กันต่อข้างในนี้เต็มไปด้วยไข่ที่ฟักออกมาเป็นเนติบาและสิ่งที่ดูเหมือนแมงกะพรุนแต่บินได้และเมื่อมาถึงด้านในสุดพวกเธอก็พบว่า Elder เนติบาที่พวกเธอตามหามาตลอดก็คืออดัมนั่นเองบทสนทนาส่วนนี้อธิบายไว้ไม่ชัดเจนนักแต่เมื่อรวมกับเอกสารต่างๆจะสรุปได้ว่าตัวจริงของอดัมคือราฟาเอลมาร์คผู้ที่สร้างทั้งมาเธอร์สเฟียร์และเนติบาเรียกได้ว่าเขาเป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของทั้งสองสงครามสิ่งที่อดัมต้องการจึงเป็นการไถ่บาปด้วยการฟื้นฟูเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้กลับมาอีกครั้งซึ่งจากการศึกษาหาทางมานานเขาก็พบวิธีพาเผ่าพันธุ์มนุษย์กลับมาได้นั่นคือการที่ตัวเขาที่ถึงแม้จะเป็นเนติบาแต่ก็มีความเป็นมนุษย์มากที่สุดในบรรดาคนที่ยังหลงเหลืออยู่จะต้องรวมร่างเข้ากับอีฟแอนโดรเอดอสที่ทันสมัยที่สุดที่ถึงแม้จะหน้าตาเหมือนมนุษย์แต่ก็ไม่ได้มี ดี เอ็น เอ มนุษย์ผสมอยู่เลยผลที่ได้คืออีฟจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่มี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์จริงๆส่วนตัวตนของอดัมที่เป็น Elder เนติบาก็จะสลายไปตามภารกิจที่อีฟตั้งใจมาทำตั้งแต่แรกนอกจากนี้อดัมยังยืนยันว่าตัวเขามีความห่วงใยเมืองไซออนอย่างจริงใจเขาจึงมอบไฮเปอร์เซลกับลิลลี่เพื่อไปช่วยเมืองไม่ว่าเรื่องนี้จะจบลงแบบไหนก็ตามถึงอย่างนั้นเนื้อเรื่องส่วนนี้ก็ยังมีหลายจุดที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างเช่นทำไมถึงต้องเป็นอีฟทั้งที่ไม่มีข้อมูลส่วนไหนระบุเลยว่าอีฟมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าพลร่มคนอื่นๆซึ่งเรื่องนี้ในเกมนิเกตที่ collab กับ Stellar Blade ในช่วงที่เกมนี้ลง พี ซี ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าอีฟมีร่างกายที่มีประสิทธิภาพสูงเช่นเดียวกันกับพลร่มคนอื่นๆทำให้ตามข้อมูลนี้หากอดัมต้องการ Androidos ที่ทันสมัยที่สุดและสมมุติว่าพลร่มแต่ละรุ่นมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอดัมก็น่าจะสามารถรวมร่างกับหน่วยเจ็ดคนไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอีฟหรือเรื่องที่อดัมบอกว่าหากอีฟไม่ร่วมมือกับเขามาเธอร์สเฟียร์ก็จะทำสงครามต่อไปเรื่อยๆไม่จบไม่สิ้นหมายความว่าหากอีฟร่วมมือกับเขาสงครามก็จะจบลงแต่มันจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงในเมื่อการเจรจาเพื่อจบสงครามต้องเกิดขึ้นระหว่างผู้นำของทั้งสองฝ่ายหรือไม่ก็ต้องมีผู้นำฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกกำจัดแต่อดัมกลับมาเจรจากับอีฟที่เป็นแค่พลร่มตัวเล็กๆและถึงตัวตนของอดัมที่เป็น Elder เนติบาจะหายไปจริงๆหลังการรวมร่างแต่อีฟก็จะขึ้นมากลายเป็นภัยต่อมาเธอร์สเฟียร์แทนและการต่อสู้ก็จะดำเนินต่อไปอยู่ดีหรือเรื่องที่เอกสารระบุว่าเรเวนทำลายไซออนเพราะไม่พอใจอีฟทำให้อดัมตัดสินใจออกจากทีมและรีบกลับเมืองไปแต่กลับไม่มีใครพูดถึงอดัมเลยและหากอดัมกลับมาปกป้องเมืองจริงทำไมเราถึงยังเห็นเรเวนอยู่ในห้องของอาคันแปลว่าจริงๆแล้วอดัมที่บอกว่าเขาต้องการปกป้องไซออนจากใจจริงไม่ได้กลับมาช่วยเมืองหรือเปล่าแล้วตกลงในช่วงเวลานั้นเขาหายไปไหน และนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้ทางทีมงานได้ยอมรับตรงๆว่าสาเหตุที่เนื้อเรื่องของ Stellar Blade มีปัญหา เป็นเพราะเกมนี้ใช้การเล่าเรื่องผ่าน cutscene เป็นหลัก และการทำ cutscene ก็มีราคาที่แพงทำให้เนื้อเรื่องหลายส่วนถูกตัดออกไป และต้องนำไปเล่าต่อในตัวเกมภาคที่ สอง แทน ผมคิดว่าส่วนที่อธิบายความพิเศษของอีฟก็น่าจะถูกตัดทิ้งไปด้วย เพราะทีมงานมีการพูดถึงการตัดเหตุผลที่อีฟเปลี่ยนชุดออกไป ซึ่งเราจะเห็นว่าพลร่มคนอื่นๆ ไม่มีใครที่ออกมาจาก pod แล้วเปลี่ยนชุดได้เหมือนเธอเลยทำให้จริงๆแล้วอีฟน่าจะเป็นจุดสูงสุดหนึ่งเดียวของ Eve Protocol อย่างที่อดัมว่าไว้จริงๆ แต่พอมีเนื้อเรื่องหลายส่วนที่ถูกตัดทิ้งไปทำให้ถึงแม้ setting เบื้องหลังจะยังดูสมบูรณ์ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสรุปปมต่างๆของเนื้อเรื่องหลักกลับออกมาขาดๆหายๆนั่นเองครับ สำหรับฉากจบของเกมนี้จะมี สาม แบบด้วยกัน แบบที่ หนึ่ง คืออีฟไม่ร่วมมือกับอดัม ถึงแม้อดัมจะเข้าใจ แต่เขาก็มีสิ่งที่ต้องปกป้องเหมือนกันทำให้อดัมเลือกที่จะละทิ้งความเป็นมนุษย์เพื่อสู้กับอีฟ ส่วนหุ่น Exosuit ก็ถูกทำลายไปง่ายๆ ทำให้ลิลลี่ไม่สามารถช่วยอะไรในการต่อสู้ได้ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นฟังดูขัดกับเป้าหมายที่เขาพูดเอาไว้ตอนแรกมาก การหนีไปแล้วรอรวมร่างกับพลร่มคนอื่นฟังดูน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า ยังไงก็ตาม หลังจากที่อดัมถูกกำจัด ความหวังที่จะนำเผ่าพันธุ์มนุษย์กลับมาก็ถูกทำลายไปด้วย เพราะไม่มีคนที่มี ดี เอ็น เอ มนุษย์หลงเหลืออยู่แล้ว และเนสก็ถล่มลงมาทำให้ไข่เนติบาทั้งหมดถูกทำลาย ในตอนจบมาเธอร์สเฟียจะปรากฏตัวเพื่อชื่นชมที่อีฟทำภารกิจสำเร็จ และส่งยานมารับทั้งคู่กลับบ้านทำให้ได้เห็นว่าโลกถูกวงแหวนล้อมรอบ ซึ่งน่าจะหมายความว่าฝ่ายโคโลนีพร้อมจะยึดครองโลกแล้ว แบบที่ สอง คืออีฟร่วมมือกับอดัมแต่ไม่ได้ทำ quest ของลิลี่มาก่อน หลังจากรวมร่างกับอดัมแล้วอีฟจะกลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ตามที่อดัมบอกไว้จริงๆ แต่เครื่อง Exosuit ของลิลี่กลับได้รับคำสั่งจากมาเธอร์สเฟียให้กำจัดอีฟซะ ขณะที่ลิลี่ก็พยายามแฮกให้เครื่องหยุดโจมตีแต่ก็ทำไม่สำเร็จทำให้หลังจากต่อสู้กันได้สักพัก Exosuit ก็ทำการกำจัดนักบินทำให้ลิลี่ถูกช็อตสลบคาเครื่อง และในตอนท้ายของการต่อสู้อีฟจะทำการฟัน Exosuit ขาดเป็นชิ้นๆทำให้ลิลี่ที่เป็นนักบินโดนฟันขาดครึ่งไปด้วยและตายในที่สุดอีฟจึงทำได้แค่อุ้มร่างของลิลี่ออกมาจากเนส แต่มาเธอร์สเฟียก็ปรากฏตัวและบอกว่าเธอผิดหวังกับสิ่งที่อีฟเลือก ก่อนจะส่งพลร่มจำนวนหนึ่งมากำจัดเธอ และแบบที่ สาม คืออีฟร่วมมือกับอดัมและทำ quest ของลิลี่มาแล้ว เมื่อมี Memory Stick ของอีเบริส ลิลี่จะแฮก Exosuit ได้สำเร็จทำให้เธอหนีออกมาได้ระหว่างการต่อสู้ทำให้นอกจากอีฟจะได้รวมร่างกับอดัมกลายเป็นมนุษย์สายพันธุ์ใหม่แล้ว ลิลี่จะยังอยู่กับเธอด้วย ในตอนที่มาเธอร์สเฟียปรากฏตัว ลิลี่จะมีเรื่องอยากถาม แต่มาเธอร์สเฟียจะไม่ยอมคุยด้วยและส่งพลร่มมาโจมตี จากนั้นในช่วง end credit หลังจากที่อีฟฆ่าพลร่มทั้งหมดที่ถูกส่งมาแล้ว เธอกับลิลี่จะกลับไปไซออนเพื่อติดตั้ง Hypercell ที่ได้มาจากอดัมทำให้ชาวเมืองทั้งหมดที่จำศีลอยู่ตื่นขึ้นมา และน่าจะเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ของมนุษยชาติที่ได้รู้ความจริง และไม่ยอมอยู่ใต้อำนาจของมาเธอร์สเฟียที่โกหกทุกคนอีกต่อไปครับ